ความเป็นสิริมงคลของชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาและต้องการให้เกิดแก่ชีวิตของตนเอง ความเป็นสิริมงคลที่สำคัญประการที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือ ปูชาจะปูชนียานัง คือให้รู้จักเลือกบูชาในสิ่งที่ควรบูชา เมื่อบูชาแล้วจะก่อให้เกิด ทำให้ตนเองนั้น มีบุญมีกุศลเป็นกำไรให้แก่ชีวิตทำให้ชีวิตนั้นมีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้น ซึ่งก็คือแก้วสามประการ ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะเมื่อผู้ที่ บูชาพระรัตนตรัยนี้แล้วจะทำให้ รู้จักอริยสัจสี่ เมื่อรู้จักอริยสัจสี่แล้วก็จะสามารถที่จะปฏิบัติตามแล้วทำตนเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ นี่แหละเรียกว่าสร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดในฐานะที่เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่ง พบประสบเจอ แล้วสามารถที่จะทำตนเองให้เป็นผู้ประเสริฐได้ ทำให้ความเป็นสิริมงคลนั้นเกิดขึ้นแก่ชีวิตของตนเองได้